อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะเรามาทำไอติม
ค่ะ ดูสิคะว่ามีอะไรบ้างคะ
มี นมช็อกโกแลตกับนมสตรอเบอรี่กับนมเปรี้ยวสองกล่องค่ะ
ค่ะ
แล้วก็แอปเปิ้ลแล้วก็เคนโตโร
ขอดูแอปเปิลหน่อยค่ะ
แอปเปิ้ล
แล้วก็หั่นเป็นชิ้นใช่ไหมคะ แต่ดูถ้วยหน่อยค่ะ ถ้วยที่ทำ หั่นมาดูหน่อยนะคะ เปิดถ้วยให้ดูหน่อยค่ะ โอเค
เคนโตโรกับแอปเปิ้ลกับ อะไรนะ
บ๊วย
บ๊วย
ใช่ ไหน น้องพลอยเริ่มเลยค่ะ
ใส่ช่องเล็กเลยเอา
ให้ขอดูที่ทำไอติมหน่อยค่ะ ขอดูที่ทำไอติมหน่อยค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะโหส้มยิ่งไปหนา
<laughs> โอเค มีกี่อันคะน่ะ
1 2 3 4
โอ้สี่อันเลยเนอะน่ะเริ่มทำเลยค่ะ
ค่ะ โอ้ กระโดดเลยกระโดด
<laughs> กระโดด
ไม่กระโดดกระโดด
<laughs> อ่ะเริ่มทำเลยค่ะ
กระโดด กระโดดจริงได้ค่ะ
บอกด้วยนะคะ สอนด้วยนะคะ ทำยังไงคะ กระโดดกระเด็นเลยค่ะ <laughs> ใส่บ๊วยค่ะ
ต้องใส่นมช็อกโกแลต
โอเค ตัดได้ไหม ตัดได้ไหม
โอ้
<laughs> กระเด็นเลยค่ะ
กระเด็นไปกระโดดลงข้างล่าง
ค่ะ
โซล่า
รอกันนะคะ เดี๋ยวพี่แหม่มตักให้นะคะอ่ะน้องพลอยเทเลยค่ะ
กระเด็นเลย กระเด็นเลย
ไหน อันนี้เป็นนม
นมช็อกโกแลต
โอเค
จะใส่ทิชชู่ด้วย
ไม่เป็นไรค่ะ ทิชชู่อยู่ข้างๆค่ะ เทเลยค่ะ ต้องเทเต็มไหมคะอย่างเนี้ย
เทให้เต็ม
เทให้เต็มถ้วยเลยนะคะ เทให้เกือบเต็มช่องใช่ไหมคะโอ้โหล้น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 
พอ
อร่อยปะคะ ชิมด้วย แล้วทำไงต่อ ช่องแรกเสร็จแล้ว ทำไงต่อ อ๋อ โอเค
ทิชชู่
ทิชชู่นี่ค่ะ
ใจ
ไอที่เปื้อนก็เช็ดนะคะ โอเค ทำอย่างนี้ให้ครบทุกช่องใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ต้องให้ครบนะคะ เพราะว่าไม่ครบเดี๋ยวมันจะ
มันก็ไม่พอใช่ไหมคะมัน
ไม่พอค่ะ
จะอร่อยใช่ไหมคะสี่อัน
สี่อัน
กินหมดไหมคะคนเดียวสี่อัน
ก็ไม่หมดค่ะ ต้องไปให้คนอื่นมั่ง
โอ้ค่ะ
ใบนี่ค่ะ
อันนี้เป็นสตรอเบอรี่
ต้องใส่แอปเปิ้ล
เอาแอปเปิล
อย่างเดียวนะคะ
ค่ะ แอปเปิลที่หั่นไว้แล้วใช่ไหมคะ ใส่เลยใส่เลย
ใส่นี่ไปชิ้นเดียว
กี่ชิ้นแล้วคะน่ะ
ใส่นี่ไปชิ้นเดียว ใส่นี่ไปชิ้นเดียวแล้วก็ไอ้นี่ชิ้นเดียวนะคะ
เหรอคะ โอ้น่าสนุกจังเลยนะ
ถ้าใครสนุกก็
ใส่นมเลยค่ะ
มารีวิวเตือนดีกว่า น้ำสตรอเบอรี่เอา
ใส่เลยค่ะ
ไม่รอด
เอาหลอดออกค่ะหลอดจะไม่ต้องใช้นะคะ
ถ้าเผื่อไม่หมดน่ะต้องกินให้หมด
เดี๋ยวเทนมลงไปนะคะ ค่ะค่อยๆเทค่อยๆเทเลยค่ะ
พออุ้ย
เดี๋ยวค่อยเอาทิชชู่เช็ดค่ะ ปิดเลยค่ะปิดฝาก่อนนะคะ ค่อยๆเช็ดค่ะอันที่เปื้อนเช็ดทิ้งนะคะ อร่อยไหมคะอันนี้ค่ะ
อร่อย
ทำไปชิมไปนะคะเนี่ย
เดี๋ยวก็อิ่ม
<laughs>
เดี๋ยวก็อิ่มพอดี
ค่ะ อ้าว
หลอดสวยนะหลอดสวยนะคะสีน้ำเงินด้วย
อันอีก ปิดเลยค่ะปิดฝา
ตลกตลก
นมเดี๋ยวให้พี่แหม่มตัดนมสีอันนี้อีกสองช่องเป็นนมเปรี้ยวนะคะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสองกล่องค่ะ
สองกล่อง
ลืมเอาซื้อยาคูที่เซเว่นมาด้วย ลืม
อีกช่องหนึ่งเป็น อีกช่องหนึ่งเป็นนมอีกช่องหนึ่งเอาเป็นน้ำส้มแล้วกันนะคะ เอาน้ำส้มค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ในช่องนี้ ต้องใส่นมไปก่อน
ใช่ ใส่นมก่อนหรือใส่ผลไม้ก่อนก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วแต่ชอบ
สนุกไหมคะเนี่ย สนุกนะคะเนี่ย เต็มไหมคะเต็มพอดีเลยแล้วก็เดี๋ยวไว้ใส่ผลไม้ด้วย อืม
ต้องใส่ผลไม้
เอาค่ะพอก่อนนะคะปิดค่ะ
ถ้าปิดมันกันล้นนะ
อีก ก็ต้องการล้นใช่ไหมคะต้องเอาให้พอดีใช่ไหมคะ
ถ้า ใช่ค่ะ ถ้าไม่กันล้นเวลาถือลงมันตายมันก็หก
อ
อยู่ในไลน์เพจเปล่าคนละโฟลเดอร์กันไม่เห็น
ื ม
เหลทำไม
โอเคค่ะแล้วก็
ช่องอีกอันนึงนะคะ
เดี๋ยวให้พี่แหม่มเปิดฝาน้ำส้มให้
ช่องสุดท้ายแล้วค่ะ
ค่ะ ช่องสุดท้ายแล้วนะคะ
เอ้ย
เปิดฝาน้ำส้มค่ะค่อยๆเทนะคะอันนี้เป็นน้ำส้มนะคะ โอ้ไอติมน่ากินจังเลยนะคะ สี่อันมีสี่รสเลยโอ้พอดีเลยนะคะ
ใส่ผลไม้
โอเคค่ะ เอาน้ำส้มออกค่ะ ใส่ผลไม้นะคะ
เฮ้ยก้อนใหญ่ ก้อนเล็ก ก้อนเล็กให้พอดีพอดีค่ะ
โอ้ผลไม้อยู่ข้างบนซะด้วย โอเค เสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราก็ไปแช่แข็งกันเลยนะคะ
เดี๋ยว ค่ะ